น้ำหอมกลิ่นหนัง 3 กลิ่นจากแบรนด์ของน้ำหอมอาหรับ ซึ่งวันนี้เราจะมาพูดคุยกันครับว่า 3 กลิ่นนี้ ผมจะชอบกลิ่นไหนมากที่สุด และจะมีความน่าสนใจยังไงกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ ผม Jamesitth นะครับ คลิปวิดีโอนี้ครับก็หยิบน้ำหอมมาพูดคุยกันครับ แล้วก็เป็น first impression ครับของน้ำหอมกลิ่นกลิ่นหนึ่งนะครับ ซึ่งผมเพิ่งได้มาในคอลเลกชันของผมเลยนะครับ ซึ่งเป็นกลิ่นหนังเนาะก็เลยเป็นแรงบันดาลใจนะครับในคลิปวิดีโอนี้ว่าเราจะมาพูดคุยเรื่องน้ำหอมกลิ่นหนัง จากแบรนด์ของน้ำหอมอาหรับกันนะครับ ซึ่งเป็นแบรนด์เดียวเลยนะครับ ก็คือในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็จะมีแบรนด์ของ Paris Corner อย่างเดียวเลยนั่นเองนะครับ ซึ่งน้ำหอมกลิ่นใหม่ที่ผมเพิ่งได้มานะครับ ผมก็ได้มีการดูจาก YouTube มานานพอสมควรแล้วนะครับ เป็นเทพ YouTube นะครับ แล้วก็ได้เห็นว่าพี่วันเขาได้เปิด pre-order น้ำหอมกลิ่นนี้ ผมก็เลยไม่พลาดที่จะซื้อน้ำหอมกลิ่นนี้มาลองให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ แล้วก็เท่าที่ผมได้ดูคลิปเท่าที่ผมได้ศึกษาข้อมูลมาเนี่ยเขาก็บอกว่ามันจะมีความคล้ายคลึงกับน้ำหอมกลิ่นหนึ่งนะครับ ก็คือกลิ่นของ Tom Ford Tuscan Leather นะครับ ซึ่งแบรนด์ของ Paris Corner เนี่ยเขาก็มีน้ำหอมกลิ่นกลิ่นหนึ่งอยู่แล้ว ซึ่งผมมองว่ามีความคล้ายกับตัว Tom Ford Tuscan Leather มากๆเลยนะครับ ก็คือกลิ่นนี้นั่นเองนะครับ Paris Corner นะครับในลายของ Prive Zarah นะครับ Aoud Desert นะครับ ซึ่งกลิ่นนี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามีความคล้ายและทำได้ดีมากๆ เมื่อเทียบกับกลิ่นของ Tom Ford Tuscan Leather นะครับ หรือว่าเมื่อเทียบกับบ้านของ Alexandria อะไรเงี้ย ซึ่งผมว่าเขาทำได้สูสีมากๆ และก็กลิ่นนี้มีคุณภาพที่ดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของราคาผมว่าสูสีกันนะ ระหว่างกลิ่นใหม่กับกลิ่นนี้ที่ผมมีอยู่ในคอลเลคชันก็น่าจะสักพักหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาคุยกัน แล้วก็มีกลิ่นหนึ่งที่ไปผมก็ได้มาก่อนหน้านี้เหมือนกัน แล้วก็เขา inspire มาจากบ้านของน้ำหอมกลิ่นหนึ่งก็คือ Gucci Guilty Absolute นะครับ ซึ่งกลิ่นนี้ผมว่ามีความคล้ายคลึงกับตัว Gucci ตัวนั้น เพียงแต่ว่าในตัวกลิ่นอย่างเงี้ยผมว่าเขาจะมีความใช้งานง่ายกว่า แต่อาจจะไม่ได้เป็น unique หรืออาจจะไม่ได้มีความแบบว่าเป็น intense หรือว่าเป็น signature ของ Gucci ขนาดนั้นอะไรเงี้ยน้ำหอมกลิ่นนี้ไม่ใช่แบบนั้น แต่เขามีความใช้งานง่ายมากกว่าก็คือกลิ่นนี้นะครับ Paris Corner นะครับในลายของ Ministry of Oud นะครับ Thailand Oud in Cairo นั่นเองนะครับ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมเองเนาะว่าผมคิดเห็นว่ามีความคล้ายกับตัว Gucci Guilty Absolute นะครับ เพราะว่าผมเคยลองกลิ่นของ Gucci Guilty Absolute มาแล้ว แล้วผมค่อนข้างจะจำได้ไม่ยากเลยว่ามันเป็นกลิ่นแบบไหน คือมันเป็นกลิ่นแนวหนังที่มีความเป็นเบตาดีน หรือว่าเป็นผ้าพันแผลอะไรพวกนั้นนะครับ ถ้าใครได้ดมกลิ่นนั้น คุณก็น่าจะรู้ดีว่ามันเป็นกลิ่นหนังที่มีความ unique มากๆ และก็ยังมีความโด่งดังอยู่ แล้วก็ได้รับการพูดถึงได้รับการยอมรับในโลกน้ำหอมว่าเขาเป็นกลิ่นหนังกลิ่นหนึ่งที่ทำได้ดี และก็มีความ unique มีความโดดเด่นมากๆเลยนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับเราจะมารีวิวน้ำหอมกลิ่นนี้ก่อน เราจะมาพูดถึงน้ำหอมกลิ่นใหม่ล่าสุดของผมกลิ่นนี้ในคอลเลคชันก่อนครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเปรียบเทียบกับอีก 2 กลิ่นและกันว่ามันจะมีความรู้สึกหรือมันจะมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างยังไง เมื่อเอาไปเปรียบเทียบกับ 2 กลิ่นนั้นนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าถ้า 3 กลิ่นเนี้ยเมื่อเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยผมจะชอบกลิ่นไหนมากที่สุดนะครับ ก็เดี๋ยวจะมารีวิวน้ำหอมกลิ่นนี้ก่อน จะมาพูดคุยถึงน้ำหอมกลิ่นนี้ก่อนนะครับ ซึ่งน้ำหอมกลิ่นนี้นะครับมีชื่อว่า Paris Corner นะครับในลายของ Pendora Scents นะครับ English Leather นะครับแต่ว่าตัวขวดของเขามันจะเขียนว่า English Leather Intense นะครับแต่ตัวกล่องของเขาก็จะเขียนแค่ว่า English อ๋อ ตัวกล่องกับตัวขวดนะครับเขาเขียนว่า English Leather Intense นะครับแต่ในเว็บไซต์ของเขาเขาเขียนแค่ว่า English Leather นะครับผมก็เลยไม่รู้ว่ามันคือตัวเดียวกันหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นคนละตัวกันอะไรเงี้ยแต่คิดว่าน่าจะเป็นตัวเดียวกันนะครับเพียงแต่ว่าข้อมูลในเว็บชื่อน้ำหอมเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้อัปเดตนะครับแต่คิดว่าน่าจะเป็นตัวเดียวกัน แล้วก็กลิ่นนี้ขนาด 100 มิลนะครับเป็น Eau de Parfum นะครับซึ่งตัวขวดของเขาถ้าใครที่ได้ดู First Impression หรือว่า Unboxing น้ำหอมอาหรับในแบรนด์ของ Paris Corner ที่ผ่านๆมาเนี่ยตัวขวดของเขาจะมีความคล้ายกับน้ำหอม 2 กลิ่นที่ผมมีอยู่นะครับก็คือ Paris Corner ในลายของ Pendora Scents นะครับ Charuto Tobacco Vanille แล้วก็ Charuto Mysterious Tobacco นะครับซึ่งก็จะ inspire มาจากบ้านของ Designer Brand เหมือนกันนะครับซึ่งในลายของ Pendora Scents เนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะทำน้ำหอม inspire มาจาก Designer Brand ซะส่วนใหญ่นะครับในลายของ Pendora Scents เนาะซึ่งกลิ่นนี้ก็ inspire มาจากบ้านของ Tom Ford เหมือนกัน ซึ่งก็เป็นบ้านของ Designer Brand นะครับเพียงแต่ว่าตัว Tuscan Leather เนี่ยเขาจะอยู่ในลายของ Private Blend หรือว่าในลายแพงของเขาใช่ไหมแต่ว่ากลิ่นนี้เนี่ยผมคิดว่าก็น่าจะทำได้ดีไม่แพ้กันเลยนะครับส่วนตัวขวดของเขาฝาของเขาเนี่ยก็จะเป็นฝาพลาสติกโง่ๆเลยครับก็จะคล้ายๆกับ2กลิ่นที่ผมมีอยู่นะครับแล้วก็ตัวขวดของเขาผมว่าตัวแก้วของเขาก็ยังคงความเป็นน้ำหอมอาหรับที่ผมได้พูดถึงบ่อยๆว่า แก้วของน้ำหอมอาหรับเขาทำได้ดีมากๆ มีความหรูหรา และก็มีความ niche quality มากๆเลยนะครับ แต่ว่าข้างหน้าตรงนี้ผมว่าเนี่ยมันยังมีกาวอยู่เลยครับ เนี่ยคือผมจับได้ว่าเนี่ยว่ามันจะมีกาวอยู่ตรงนี้นะครับ มันก็ค่อนข้างจะเขาเรียกอะไรไม่เนี้ยบพอสมควรกับขวดขวดนี้นะ แต่คิดว่าโดยรวมแล้วก็น่าจะโอเคนะครับ เพราะว่าเขาก็ดูอลังการพอสมควรกับตัวขวด ซึ่งผมว่ามันเสริมความหรูหราความ luxury ให้กับคอลเลคชันของคุณ ถ้าคุณแบบว่าเปิดออกมาใช่ไหม แล้วก็จะมีกรุน้ำหอม จะมีน้ำหอมกลิ่นเยอะๆใช่ไหม แล้วขวดขวดนี้ผมว่ามันจะให้ความโดดเด่นด้วย ให้ความหรูหราด้วยกับ shelf น้ำหอม กับกรุน้ำหอมของคุณได้ไม่ยากเลยนะครับ โอเค ตัวขวดผ่านไปแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องสเปรย์กันดีกว่านะครับว่าสเปรย์น้ำหอมตัวนี้จะเป็นแบบไหนและมันจะคล้ายกับ 2 กลิ่นที่ผมมีอยู่ในคอลเลคชันไหมนะครับ ก็เดี๋ยวจะขอฉีดที่ผิวเลยละกันนะครับ สเปรย์ดีมากนะครับ ดีแบบดีมากนะครับ มีความฟุ้งออกมาเป็น mist น้ำหอมด้วย แล้วก็มีน้ำหอมออกมาในปริมาณที่พอดีพอดีนะครับ คือมันก็ได้กลิ่นนะ แต่ผมคิดว่ามันไม่ใช่ Tom Ford Tuscan Leather ว่ะ อ๋อ โอเค มันช่วงแรกอะผมรู้สึกว่ากลิ่นของเขายังไม่ค่อย blend กันสักเท่าไหร่ แล้วก็กลิ่นของเขายังไม่ค่อยลงตัวกันสักเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวจะให้ดูที่มือของผมแล้วกันก่อนว่ามันมีความมันวาว แล้วก็มันมีความ intense ตามชื่อของเขาพอสมควรเลยนะครับ ขนาดเป็น EDP นะก็ค่อนข้างจะมันพอสมควรนะครับ คือกลิ่นช่วงแรกอย่างที่บอกไปว่าน้ำหอมกลิ่นนี้เนี่ยอาจจะยัง blend กันได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ แต่เราจะจับได้ถึงความเป็น fruity นะครับ กัดฟันกันนะครับ แป๊บนึงนะครับ โอเคกลับเข้ามานะครับเจ็บนิดนึงนะ แล้วก็ความเป็น fruity ของเขาเนี่ยผมว่าค่อนข้างจะชัดมากๆนะครับ มันจะมีความเป็นราสเบอร์รี่ซึ่งผมเองจับได้ค่อนข้างจะชัดนะครับแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นโน้ตของความเป็น smoky จากตัว woody บางอย่าง แล้วก็จะมีความเป็น leather นะครับ แต่ว่าความเป็น leather กับตัวของ smoky ตรงเนี้ยมันเหมือนมันยังทับซ้อนกันอยู่นะครับ ส่วนตัวราสเบอร์รี่คุณจะจับได้ค่อนข้างจะเด่นมากๆ ซึ่งเหมือนอยู่อันดับหนึ่งอะแล้วก็ตัวหนังกับตัว smoky อย่างเงี้ยซึ่งก็เป็น signature ของกลิ่น Tom Ford Tuscan Leather เหมือนกันใช่ไหมซึ่งผมว่ากลิ่นนี้เขาถือว่าก็ทำได้ดีเช่นกันนะเพียงแต่ว่าช่วงแรกมันอาจจะมีกลิ่นที่อาจจะยัง blend มาไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับอาจจะเป็นเพราะว่า 2-3 สเปรย์แรกด้วยมั้งอันนี้ก็น่าจะมีผลนะครับน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกันด้วยนะครับแต่กลิ่นถ้าเอาตอนนี้ผมรู้สึกว่า 2 กลิ่นที่ผมได้ mention ไปก่อนนั้นเนี่ยหรือว่า 2 กลิ่นอันเนี้ย2กลิ่นตัวเนี้ยมันไม่มีความคล้ายกันมันไม่มีความคล้ายอะไรกับกลิ่นตัวนี้เลยนะครับซึ่งช่วงแรกผมก็คิดว่าถ้าผมซื้อกลิ่นนี้มามันจะมีความคล้ายกับกลิ่นนี้ไงผมก็เลยรู้สึกว่าค่อนข้างจะลังเลพอสมควร แต่เมื่อได้ลองนะตอนนี้ผมรู้สึกว่ากลิ่นของเขาไม่ได้มีความเหมือนกันขนาดนั้นนะครับแต่ถ้าได้กลับมาดมกลิ่นนี้ครั้งหนึ่งผมอาจจะคิดว่ามันอาจจะมี detail อะไรที่น่าสนใจที่เราสามารถหยิบมาพูดคุยกันได้เนี่ยก็เดี๋ยวอาจจะไว้ช่วงหลังละกันนะครับแต่ถ้าในตอนนี้ผมรู้สึกว่า2กลิ่นนี้ไม่ได้เหมือนกันขนาดนั้นนะครับและช่วงหลังกลิ่นของเขาผมว่าจะเป็นกลิ่นหนังที่มีความ smooth มากขึ้น กลิ่นของความ smoky ของเขาถือว่า drop ลงไปนะครับแล้วก็จะดันตัวหนังขึ้นมานะครับดันตัวของราสเบอรี่ขึ้นมา ซึ่งช่วงหลังจะเป็นกลิ่นราสเบอรี่กลิ่นหนังที่ค่อนข้างจะโอเคนะครับแล้วก็เท่าที่ผมทำมือแบบนี้ผมว่ากลิ่นของเขาอ่ะจะมีความหรูหรามากๆ ซึ่งผมค่อนข้างจะรู้สึกเซอร์ไพรส์ค่อนข้างจะรู้สึกชอบน้ำหอมกลิ่นนี้มากๆเลยนะครับอาจจะเพราะว่ากลิ่นไอความเป็น smoky ของเขาเนี่ยมันก็ยังคงชัดอยู่ในอากาศนะมันจะไม่ได้ลอยมันจะแบบไม่ได้ติดผิวให้เราได้กลิ่นขนาดนั้นนะเพียงแต่ว่าถ้าเราเดินไปนู่นมานี่นะครับหรือว่าเราทำมือแบบเนี้ยตลอดเวลาเนี้ยเราก็จะได้กลิ่น smoky ที่เขามีความหรูหรามากๆและผมรู้สึกว่าเขา blend กับโน้ตอื่นๆในช่วงหลังได้ดีมากขึ้น มากๆเลยนะครับ และพอเวลาผ่านไปกลิ่นของเขาผมรู้สึกว่าจะมีความหวานจะมีความเซ็กซี่มากขึ้นนะ ซึ่งผมว่ากลิ่นนี้เนี่ยมีความเป็นวัยรุ่นมากกว่ากลิ่นของกลิ่นนี้นะครับ Aoud Desert กลิ่นนี้นะ ซึ่งผมว่ากลิ่นนี้มีความหรูหรา มีความ luxury มีความ niche quality มากๆใช่ไหมแต่ว่าเมื่อเจอกลิ่นนี้ผมรู้สึกว่าเป็นเหมือนเวอร์ชั่นวัยรุ่นของกลิ่นนี้นะครับ จะวางทำไมก็ถือมาเลยแล้วกันเนาะมีความเป็นวัยรุ่นมากกว่าของเวอร์ชันกลิ่นนี้ครับ กลิ่นนี้ผมว่ามีความเป็นผู้ใหญ่ที่สูงพอสมควร แต่กลิ่นนี้ผมว่ามีความเป็นวัยรุ่น และวัยรุ่นสามารถใช้งานกลิ่นนี้ได้ง่ายมากๆนะครับ แล้วพอเวลาผ่านไปผมรู้สึกว่ายิ่งขยับเข้าใกล้ความเป็น Tom Ford Tuscan Leather หรือว่าน้ำหอมอีกกลิ่นหนึ่งก็คือ Tom Ford Ombre Leather ได้ดีมากขึ้นเลยนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าอย่างที่ผมได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้ว่ากลิ่นของเขาผมรู้สึกว่ามีความวัยรุ่นมากกว่า แล้วก็เป็นวัยรุ่นที่มีความภูมิฐานที่มีความหรูหรา เหมือนคุณเป็นเด็กมหาลัยอย่างผมอย่างเงี้ยแล้วผมก็ใช้น้ำหอมกลิ่นนี้ใช่ไหมผมรู้สึกว่ามันจะเสริมบุคลิก แล้วมันก็เป็นกลิ่นที่ไม่ได้ดูโตจนเกินไป หรือว่าไม่ได้รู้สึกว่ากลิ่นนี้ใช้ยากกับวัยรุ่นขนาดนั้นอะไรเงี้ยผมยังรู้สึกว่าน้ำหอมกลิ่นนี้เป็นแบบนั้นนะครับ โอเค เดี๋ยวเราค่อยไปเปรียบเทียบกันทีหลังเดี๋ยวเราค่อยไปเจาะลึกกันทีหลังเนาะ มาพูดถึงในเรื่องของโอกาสหรือว่าสถานการณ์ของน้ำหอมกลิ่นนี้กันบ้างนะครับ ผมว่ากลิ่นนี้การที่ฉีดไปเรียนหรือการที่ฉีดไปทำงานอาจจะไม่ค่อยเหมาะสักเท่าไหร่ ผมมองเห็นภาพว่าถ้าเป็นงานสำคัญสำคัญ ถ้าเป็นงานพิธีการที่มีความหรูหราทั้งช่วงกลางวันก็ดีหรือว่าทั้งช่วงกลางคืนก็ดี น้ำหอมกลิ่นนี้เหมาะมากๆนะครับ มันอาจจะไม่ได้เป็นน้ำหอมที่คุณฉีดทุกวันหรือว่ากลิ่นหนังอะเนาะ มันก็ไม่ได้จะเป็นน้ำหอมที่แบบว่าถ้าคุณฉีดทุกวันคุณจะไม่เบื่ออะไรเงี้ย ผมว่ามันไม่ใช่แบบนั้นครับ ด้วยความที่เขาเป็นกลิ่นหนังอะเนาะ ผมว่ามันอาจจะต้องเป็นสถานการณ์ที่พิเศษ หรือว่าเป็นโอกาสที่พิเศษพิเศษ อยู่กับคนพิเศษพิเศษ หรือว่าอยู่กับงานพิเศษพิเศษอะไรเงี้ย ผมว่ามันจะ match มันจะเข้ากับแบบนั้นมากกว่า ซึ่งอันนี้ก็เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมเองนะครับ แต่ถ้าเป็นสถานการณ์อื่นๆในช่วงกลางวัน ผมก็คิดว่าไปเดทพอได้ในช่วงกลางวัน แต่ต้องเป็นเดทแบบว่าคุณสามารถแต่งตัวหรูหราไปเลยก็ได้ คุณสามารถแต่งตัวแบบนี้ไปเลยก็ได้นะครับ ที่มีความ semi formal นะครับ ที่มีความ formal ขึ้นมาเนี่ยน้ำหอมกลิ่นนี้ตอบโจทย์ให้กับลุคแบบนั้นได้ดีมากๆนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ ยังเช้าอยู่นะครับ แล้วก็ในเรื่องของช่วงกลางคืนกันบ้าง ผมรู้สึกว่ากลิ่นนี้มันเป็นกลิ่นอีกกลิ่นหนึ่งที่เหมาะมากๆในช่วงกลางคืน และถ้ายิ่งเป็นอากาศที่เย็นผมว่ากลิ่นนี้ชนะขาดแน่นอนนะครับ ด้วยความที่กลิ่นของเขาผมว่าช่วงหลังจะมีความเซ็กซี่มากขึ้น แล้วก็รู้สึกว่าเป็นผู้ชายหรือคุณผู้หญิงที่มีความ masculine ขึ้นมามากขึ้นนะครับ ดูมีความเป็นผู้ชายหรือคุณผู้หญิงที่มีความลึกลับมากขึ้น อะไรตรงเนี้ยผมเลยรู้สึกว่ามันอาจจะมีเปอร์เซ็นต์ที่เหมาะกับช่วงกลางคืนมากกว่ากลางวันด้วยนะ แต่ก็อยู่ที่การควบคุมสเปรย์ของคุณละกันนะครับ ถ้าคุณอยากจะต้องการเขาเรียกว่าอะไรกลิ่นที่มันฟุ้งขึ้นมานะครับ ซึ่งผมว่าความฟุ้งกระจายหรือความ ลอยอยู่ในอากาศเนี่ยผมว่ากลิ่นนี้ค่อนข้างจะทำได้ดีนะแล้วก็ในเรื่องของสถานการณ์อื่นๆซึ่งผมก็คิดว่ามันน่าจะตอบโจทย์ได้ครบถ้วนแล้วแหละแต่อาจจะต้องตัดไปในเรื่องของการฉีดไปเรียนหรือการฉีดไปทำงานนะซึ่งผมก็ยังคิดเห็นเหมือนเดิมว่ามันอาจจะไม่เหมาะขนาดนั้นนะครับหรือว่าอากาศที่ร้อนไปเลยผมว่ากลิ่นนี้ก็ไม่ได้เหมาะนะครับตัดอากาศที่ร้อนออกไปได้เลยนะครับแต่ถ้าโดยรวมแล้วก็อยู่ที่การควบคุมสเปรย์ของคุณและการอยู่ที่การ match การแต่งตัวของคุณด้วยอยู่ที่การ match สถานการณ์หรือโอกาสต่างๆที่คุณจะใช้กับน้ำหอมกลิ่นนี้ด้วยแล้วกันครับก็เป็นการเขาเรียกอะไรฝากไปให้คิดนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นการใช้วิจารณญาณของน้ำหอมกลิ่นนี้กับทุกคนเมื่อคุณได้ลองน้ำหอมกลิ่นนี้แล้วก็ใช้กับมันไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับช่วงแรกคุณอาจจะรู้สึกว่ากลิ่นนี้มันอาจจะหนักเกินไปหน่อยหรือเปล่าแต่เมื่อถ้าเราได้ใช้ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยผมว่าหลายๆคนก็อาจจะมีการเบิ้ลสเปรย์หรืออาจจะมีการ up สเปรย์โดยอัตโนมัติเพราะว่าด้วยความที่กลิ่นของเขาเนี่ยคุณใช้ไปเรื่อยในปริมาณที่เท่าๆกันอะไรเงี้ยครับร่างกายของเราก็จะปรับตัวไปใช่ไหมเราก็จะชินกับกลิ่นมากขึ้นเพราะฉะนั้นมันก็เป็นเรื่องปกติที่ช่วงหลังเราอาจจะอยากจะฉีดกลิ่นนี้เยอะมากขึ้นอะไรเงี้ยมันก็เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วนะครับแต่โดยรวมแล้วหรือว่าโดยสรุปแล้วในเรื่องของโอกาสผมก็คิดว่าคุณอาจจะใช้กับ Tom Ford Tuscan Leather เงี้ยคุณอาจจะ adapt สเปรย์สมมุติว่าคุณฉีด Tom Ford Tuscan Leather แล้วคุณฉีดประมาณ4สเปรย์เนี่ยคุณอาจจะเอามาฉีดกับกลิ่นนี้ประมาณ 3-4 สเปรย์ก่อนอย่างเงี้ยแล้วถ้ามันกลิ่นมันค่อนข้างจะจางกลิ่นของเขาเราก็ต้องยอมรับว่าในเรื่องของคุณภาพกลิ่นเราอาจจะสู้กลิ่นของ Tom Ford ไม่ได้เพียงแต่ว่าช่วงหลังคุณก็อาจจะสามารถฉีดเยอะขึ้นได้มากกว่านี้และกลิ่นของเขาก็จะผมว่ามีความใกล้เคียงกับตัว Tom Ford Tuscan Leather มากๆนะครับ มาพูดถึงในเรื่องของ performance กันบ้างนะครับอย่างที่ผมได้เกริ่นไปเมื่อสักครู่นี้แล้วเนาะในเรื่องของการฟุ้งกระจายนะครับหรือว่าในเรื่องของการกระจายตัวนั่นแหละนะครับกลิ่นนี้ผมว่าเป็นกลิ่นกลิ่นหนึ่งที่กระจายตัวได้ดีมากกว่าอย่างน้อยเราสามารถสรุปได้ว่ากลิ่นของ English Leather English Intense Leather กลิ่นนี้กระจายตัวได้ดีกว่ากลิ่นนี้นะครับเพราะว่ากลิ่นนี้ในช่วงแรกที่ผมได้มาเนี่ยเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างจะนิ่งแล้วก็เป็นกลิ่นที่ไม่ทนแล้วก็เป็นกลิ่นที่ไม่กระจายตัวสักเท่าไหร่เพียงแต่ว่าช่วงหลังน้ำหอมอาหรับเขาแสดงให้เห็นว่าเขาก็มีศักยภาพที่ดีได้เหมือนกันถ้าคุณเก็บน้ำหอมกลิ่นนี้ไปเรื่อยๆและถ้าคุณใช้น้ำหอมกลิ่นนี้ไปเรื่อยๆครับน้ำหอมกลิ่นนี้ถือว่าช่วงหลังติดทนนานมากขึ้นและกระจายตัวได้ดีมากขึ้นเพียงแต่ว่าเมื่อผมได้ลองน้ำหอมกลิ่นนี้เนี่ย English Intense Leather กลิ่นนี้เนี่ยผมว่าการกระจายตัวเขาชนะน้ำหอมกลิ่นนี้ในช่วงแรกตั้งแต่แรกเลยนะครับแล้วก็ในเรื่องของการติดทนนานผมคิดว่าอาจจะไม่ได้ติดทนนานขนาดนั้นด้วยความที่ช่วงหลังก็นั่นแหละนะครับบนมือของผมเนี่ยก็เริ่มที่จะ ยังมีความมันอยู่แต่ก็เริ่มที่จะเขาเรียกว่าอะไรแห้งเหือดลงไปแล้วนะครับก็อาจจะคิดว่าผมให้มาตรฐานไปก่อนแล้วกันประมาณ 6-7 ชั่วโมงเนี่ยซึ่งผมก็คิดว่ามันก็เป็นมาตรฐานของน้ำหอมสดชื่นนั่นแหละนะครับหรือว่าเป็นมาตรฐานของน้ำหอม EDP ใน concentration ของเขาเนาะแต่คิดว่าน้ำหอมกลิ่นนี้น่าจะติดทนต่ำๆก็น่าจะมี 6-7-8 ชั่วโมงอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตในเรื่องของ performance อีกทีในคลิปของ weekly rotation หรือว่ากลิ่นนี้ผมคิดว่ามันน่าจะไปอยู่ในคลิปของ Fragrance Spotlight ในเดือนนี้แน่นอนเพราะว่าเป็นกลิ่นที่น่าสนใจมากๆแล้วก็จนถึงตอนนี้ผมค่อนข้างจะชอบกลิ่นของเขา มากๆเลยนะครับโอเค เดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบกันน้ำหอมอีก 2 กลิ่นเลยแล้วกันนะซึ่งผมบอกไปว่ากลิ่นนี้ใช่ไหมมีความใกล้เคียงหรือว่ามีความคล้ายคลึงกันใช่ไหมผมก็เลยรู้สึกว่าเพื่อไม่ให้คลิปมันยาวจนเกินไป เดี๋ยวเราจะขอฉีดน้ำหอม 2 กลิ่นนี้ไว้บนกระดาษแล้วเดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบกันโดยที่ผมจะเน้นไปที่ตัวนี้เป็นหลักละกันนะครับ ส่วนตัวนี้ผมอาจจะพูดคร่าวๆว่ามันอาจจะมีอะไรที่น่าสนใจ หรือว่าสามารถเอามาเทียบเคียงกันได้หรือเปล่าเนี่ยก็เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันเลยละกันนะครับ เดี๋ยวจะขอฉีดน้ำหอม2กลิ่นนี้ไว้บนกระดาษก่อนละกันนะครับ
A few moments later.
โอเค อันนี้เป็น Aoud Desert ครับ ผมก็ไม่รู้จะบอกทุกคนทำไม เพราะว่าผมก็ต้องจำเองนะครับ โอเค โอเค แล้วก็กลิ่นนี้ก็คือ Thailand Oud in Cairo นะครับ ซึ่งขวดของเขาผมว่ามีความหรูหราและทำได้ดีมากๆ ไม่แพ้อะไรกับ 2 กลิ่นที่ผ่านมาเลยนะครับ สเปรย์ของเขาก็ถือว่าบ้านนี้เนี่ยเขาเป็นน้ำหอมที่มีสเปรย์ที่ดีทุกกลิ่นเลยนะครับ เท่าที่ผมมีอยู่ในคอลเลคชันนะ โอเค กลิ่นนี้คือ Thailand Oud in Cairo นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมขอพักกลิ่นนี้ไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันในตัวของ Aoud Desert กับกลิ่นของ English Intense Leather นะครับ ซึ่ง 2 กลิ่นนี้มีความเหมือนและก็มีความแตกต่างกันนะครับ ในตัวของ English Intense Leather ใช่ English Intense Leather นะครับ กลิ่นของเขาผมว่าจะมีความวัยรุ่นกว่า ยังยืนยันคำเดิมว่ามีความวัยรุ่นกว่า และมีความทำให้คุณมีความมั่นใจ ถ้าคุณเป็นวัยรุ่นและคุณฉีดน้ำหอมกลิ่นนี้ และเหมาะกับการแต่งตัวของคุณที่มีความแบบว่าหรูหรา เป็นเสื้อเชิ้ตเป็นเสื้อโปโลอะไรเงี้ยผมคิดว่ามันจะทำให้คุณมีความมั่นใจมากขึ้น แล้วก็ดูเป็นวัยรุ่นที่มีความ masculine มากขึ้น และดูเป็นวัยรุ่นที่ดูเป็นคนดูแลตัวเอง ดูเป็นคนที่แบบว่ารักตัวเองอะไรเงี้ยผมคิดว่ามันจะให้ภาพแบบนั้นนะครับ แล้วก็ในเรื่องของความ smoky ของเขาซึ่ง English Intense Leather เขาจะมีมากกว่า ซึ่งช่วงหลังก็ต้องยอมรับว่ากลิ่นนี้ก็ยังมีความเป็นเขาเรียกว่าอะไรวะยังมีความเป็น smoky อยู่ซึ่งผมว่าเขาจะมีความเซ็กซี่มากกว่าในแบบฉบับของน้ำหอมกลิ่นหนังสำหรับวัยรุ่นอะไรเงี้ยซึ่งผมว่ามันตอบโจทย์กับวัยรุ่น หรือว่าคนที่เพิ่งเริ่มใช้น้ำหอม หรือว่าคนที่อายุยังแบบว่า 30 ปลายๆหรือว่าแบบไม่ถึง 40อะไรเงี้ยผมว่ายังมีความใช้หรือว่ายังมีความชอบ ยังสามารถ match กับการแต่งตัว match กับบุคลิกภาพของคุณ หรือว่าความยูนิเซ็กซ์ต่างๆเนี่ยผมก็คิดว่ากลิ่นนี้ยังทำได้ดีอยู่นะครับ แต่กลับมาที่กลิ่นของ Paris Corner Aoud Desert นะครับ ความเป็น smoky ของเขาค่อนข้างจะน้อย ถ้าเทียบกันกับกลิ่นของ English Intense Leather กลิ่น smoky ของเขาถือว่าแทบจะจับได้น้อยมากๆเลยนะครับ แล้วก็ในตัวของความเป็น leather อย่างเงี้ยความเป็นหนังอย่างเงี้ยกลิ่นของถ้าถามว่าความเป็นหนังนะ ผมยังให้ Aoud Desert ชนะนะครับในเรื่องของความเป็นกลิ่นหนังที่ชัดเจนนะ เพียงแต่ว่ากลิ่น fruity ของเขาก็ถือว่าน้อยเช่นกันเหมือนจะเป็นกลิ่นหนังที่มีความเรียบๆจะเป็นกลิ่นหนังที่มีความภูมิฐาน ผมก็เลยรู้สึกว่ากลิ่นเนี้ยมันเหมาะกับ คนที่อายุ 30 ขึ้นไปหรือว่า 40 ขึ้นไปเนี่ยที่อาจจะคุณอาจจะไม่ได้ต้องการอะไรมากแล้วเนี่ยคุณอาจจะต้องการน้ำหอมสักกลิ่นหนึ่งที่เป็นกลิ่นหนังในแนวที่คุณชอบแล้วมันตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์ตอบโจทย์กับชีวิตของคุณอะไรเงี้ยตอบโจทย์กับคุณภาพชีวิตของคุณอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ากลิ่นนี้มันอาจจะเหมาะกับคนที่ดูโตขึ้นไปมากกว่าอะไรเงี้ยครับก็จะเหมาะกับกลิ่นของ Aoud Desert มากกว่านะครับซึ่งผมก็ยังตอบไม่ได้เหมือนกันว่าผมชอบกลิ่นไหนมากกว่ากันเพราะว่าผมก็มีทั้งสองกลิ่นนี้อยู่แล้วไงแต่ถ้ามันมีจุดเด่นหรือว่ามีจุดด้อยในแต่ละกลิ่นแตกต่างกันออกไปนะครับโอเคมันอาจจะเป็นกลิ่นของ Aoud Desert กลิ่นนี้มันอาจจะเป็นกลิ่นที่เหมาะกับวัยรุ่นมันอาจจะเป็นกลิ่นที่เหมาะกับคนที่ดูโตขึ้นไปใช่ไหมแต่ผมรู้สึกว่ากลิ่นนี้ก็ยังมีความมั่นคงในชีวิตก็ยังมีความยูนิเซ็กซ์มากกว่าแล้วกันอย่างน้อยผมว่ากลิ่นหนังกลิ่นของ Aoud Desert กลิ่นนี้มีความยูนิเซ็กซ์มากกว่าแล้วก็รู้สึกว่าในตัวกลิ่นของเขาผมว่าจะมีความ luxury จะมีความ niche quality จะมีความภูมิฐานจะดูโตมากกว่าซึ่งถ้าคุณต้องการน้ำหอมกลิ่นหนังสักกลิ่นหนึ่งที่เขาสามารถฉีดได้หลากหลายโอกาสแล้วก็เป็นกลิ่นหนังที่ผมว่าดูโตมากๆดูมีความภูมิฐานดูมีความมั่นคงมากๆในชีวิตอย่างเงี้ยคุณก็น่าจะชอบกลิ่นของ Aoud Desert ได้ไม่ยากนะครับ แต่ถ้าคุณต้องการกลิ่นหนังสักกลิ่นหนึ่งที่มีความวัยรุ่นและมีความ versatile มากๆอยู่ที่การ match กับการแต่งตัวของคุณอยู่ที่การ match กับสถานการณ์ที่คุณจะใช้กับน้ำหอมกลิ่นนี้ผมก็คิดว่าคุณน่าจะชอบกลิ่นของ English Intense Leather ได้ไม่ยากนะครับแต่ถ้าความ unisex อย่างเงี้ยผมยังให้กลิ่นเนี้ยอาจจะเอียงไปทางผู้ชายมากกว่านะครับด้วยความที่กลิ่นของเขามีกลิ่น smoky ซึ่งชัดมากๆชัดกว่าตัว Aoud Desert ผมก็เลยรู้สึกว่ากลิ่นนี้ผมจะให้ความเป็น masculine เอียงมาทางฝั่งผู้ชายมากกว่านะครับคืออะไรวะ ผมจะให้ความเป็น masculine มากกว่าน้ำหอมกลิ่นของ Aoud Desert นะครับซึ่งถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์ผมให้กลิ่นนี้ประมาณ 70% ในตัวของความเป็น masculine นะครับแล้วก็ตัวของความเป็นน้ำหอมของคุณผู้หญิงเนี่ยผมให้ 30% ละกันแต่ว่ากลิ่นนี้ผมขอให้ขยับขึ้นมาหน่อยก็คือคุณผู้หญิงผมให้ 40% แล้วก็คุณผู้ชายผมให้ 60% ละกันนะครับด้วยความที่กลิ่นของเขาไม่ได้มีความ ไม่ได้มีกลิ่น smoky หรือว่าไม่ได้มีกลิ่น fruity แบบว่าเป็นน้ำหอมของคุณผู้ชายเนี่ยผมก็รู้สึกว่าคุณผู้หญิงที่เป็นคนที่แต่งตัวแมนๆหรือว่าใส่สูทอะไรเงี้ยผมว่าคุณก็น่าจะชอบกลิ่นนี้ได้ไม่ยากแล้วก็เป็นกลิ่นหนังที่ผมว่าถ้าเทียบกับกลิ่นของ English Intense Leather กลิ่นนี้ใช้งานง่ายกว่านะครับและถ้ามาเปรียบเทียบกับกลิ่นนี้ล่ะซึ่งผมก็อาจจะขอพูดสั้นๆแล้วกันเพราะว่ามันก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกันสักเท่าไหร่กับกลิ่นของ English Intense Leather กลิ่นนี้นะครับซึ่งกลิ่นนี้ก็เป็นกลิ่นหนังที่ผมว่ามีความ unique ยังคงยืนยันคำเดิมว่า unique และทำได้เหมือน Gucci Guilty Absolute มากๆเพียงแต่ว่าความเข้มข้นของเขาอาจจะสู้กลิ่น Gucci ไม่ได้ซึ่งผมว่ามันเป็นข้อดีนะด้วยความที่ผมรู้สึกว่ากลิ่นนั้นนะโอเคมันมีความ unique ก็จริงเพียงแต่ว่าถ้าคุณใช้จริงๆอ่ะผมว่ามันค่อนข้างจะแปลกสำหรับตัวผมเองนะแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นที่ ใช้ยากพอสมควร ถ้าคุณจะเลือกใช้กับสถานการณ์ใดสถานการณ์หนึ่ง หรือว่าคุณจะเลือกใช้กับโอกาสไหนสักโอกาสหนึ่งอ่ะผมว่ากลิ่นนั้นจะมีความใช้ยากมากกว่า แต่เมื่อกลับมามองน้ำหอมกลิ่นนี้ ผมรู้สึกว่ามีความใช้ง่ายมากกว่า แล้วก็เป็นกลิ่นที่ มีความ stable เหมือนกันนะครับ ถ้าคุณเปรียบเทียบง่ายๆก็คือผมรู้สึกว่า 2 กลิ่นนี้เป็น 2 กลิ่นที่คุณผู้ชายหรือคุณผู้หญิงอ่ะดูมีความมั่นคงในชีวิต แล้วก็เป็นคนที่อายุแบบ 30 ขึ้นไปอ่ะคุณน่าจะชอบ 2 กลิ่นนี้มากกว่านะครับ มันไม่ได้รู้สึกว่ามีความวัยรุ่นขนาดนั้น หรือว่าไม่ได้รู้สึกว่าต้องการแบบความเขาเรียกว่าอะไรความผาดโผนหรือไปอยากจะต้องไปผจญภัยในโลกอันกว้างใหญ่ขนาดนั้นอะไรเงี้ยผมยังรู้สึกว่า2กลิ่นนี้ไม่ได้เป็นแบบนั้นด้วยความที่กลิ่นของเขามีความนิ่งและก็มีความ stable แต่เขาจะมีความ rich จะมีความ niche quality ในแบบของเขาในแบบของน้ำหอมอาหรับอย่างเงี้ยซึ่งผมว่า2กลิ่นนี้ทำได้ดีมากๆนะครับส่วนกลิ่นของ Intense English Intense Leather นะครับก็ยังพูดชื่อผิดอยู่จนถึงท้ายคลิปนี้นะครับซึ่งกลิ่นนี้ผมว่าเป็นกลิ่นที่มีความเหมาะกับวัยรุ่นมากๆและคุณถ้าคุณเป็นวัยรุ่นแบบผมเนี้ยคุณน่าจะชอบกลิ่นนี้มากกว่าด้วยความที่กลิ่นของเขาดูสามารถที่จะออกไปผจญภัยกับโลกอันกว้างใหญ่ได้กับโลกที่มันโหดร้ายมากๆในตอนนี้ ผมก็รู้สึกว่ากลิ่นนี้จะเหมาะกับคุณมากกว่า แล้วคุณก็น่าจะชอบกลิ่นหนังที่มีความวัยรุ่นแบบนี้ไม่ต่างอะไรกับผมแน่นอนนะครับซึ่งถ้าเทียบกันในเรื่องของราคาแล้วกันเนาะซึ่งก็น่าจะเป็นประเด็นสุดท้ายหรือไม่ก็ประเด็น2ประเด็นสุดท้ายแหละซึ่งในเรื่องของราคา2กลิ่น3กลิ่นนี้ผมรู้สึกว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างจะเหมาะมากๆนะครับถ้าจำไม่ผิดกลิ่นของ Thailand Oud in Cairo ผมน่าจะได้มาถูกที่สุดน่าจะราคาไม่ถึงพันนะครับส่วนกลิ่นของ Aoud Desert เท่าที่ผมจำได้ก็น่าจะไม่เกิน 1,200 นะครับส่วนกลิ่นนี้น่าจะ ประมาณพันต้นๆซึ่งก็อยู่ใน tier ของน้ำหอมอาหรับที่ผมว่าราคามิตรภาพและก็ราคารับได้พอสมควรนะครับแล้วก็ในปริมาณของ3กลิ่นนี้เป็น100มิลหมดเลยแล้วก็เป็นสองกลิ่นเนี้ยสองกลิ่น Aoud Desert กับกลิ่นของ English Intense Leather เป็น Eau de Parfum นะครับส่วนกลิ่นของ Thailand Oud in Cairo เป็น Extrait de Parfum ในขนาด 100 มิลทั้งหมด 3 กลิ่นนี้นั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมเองครับก็มาแชร์ประสบการณ์ก็มาแชร์ความรู้สึกหลังได้ลองน้ำหอมกลิ่นนี้ก็คือ Paris Corner ในลายของ Pendora Scents English Intense Leather นะครับอ่านชื่อถูกสักทีนะครับแล้วก็ได้มาพูดคุยกันมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันกับ2กลิ่นนี้ครับก็คือ Thailand Oud in Cairo นะครับแล้วก็ Aoud Desert ที่ผมมาแชร์กันในวันนี้นะครับคิดเห็นอย่างไรบ้างก็มาคอมเมนต์มาพูดคุยมาแลกเปลี่ยนกันได้เลยนะครับซึ่งถ้าถามว่าผมชอบกลิ่นไหนมากที่สุดผมก็ต้องตอบคำเดิมว่าผมชอบทั้ง3กลิ่นนี้เหมือนกันอยู่ที่ว่าเราจะเลือกใช้กับสถานการณ์ไหนกับการแต่งตัวของเราแบบไหนหรือว่าการที่เราจะไปเจอกับใครหรือว่าเราจะไปพบกับใครอะไรเงี้ยเราก็อยู่ที่วาระโอกาสหรือว่าอยู่ที่โอกาสต่างๆมันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยอะไรเงี้ยผมก็เลยบอกไม่ได้ว่า อยู่ที่ความคิดณตอนนั้นด้วยว่าผมจะชอบกลิ่นไหนมากกว่ากันอะไรเงี้ยครับมันก็ค่อนข้างจะเป็นปัจเจกบุคคลเนาะแต่ถ้าตอบตอนนี้ผมชอบทั้ง3กลิ่นแล้วก็ผมรู้สึกว่าคุณสามารถมีทั้ง3กลิ่นนี้ได้เช่นกันแล้วก็ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบน้ำหอมกลิ่นหนังอะไรเงี้ยถ้าคุณได้ลอง3กลิ่นนี้ผมว่าอย่างน้อยคุณต้องมีสักกลิ่นหนึ่งที่คุณชอบและคุณอยากจะได้แน่นอนนะครับถ้าคุณได้ลอง3กลิ่นนี้มาจนถึงตอนนี้ ยิ่งพูดยิ่งงงนะครับนั่นก็เอาเป็นว่าจบคลิปเลยแล้วกันนะครับก็เอาไว้ ก็ถือว่าเป็น3กลิ่นหนังที่ผมแนะนำแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ลองมากๆเลยนะครับก็ถือว่าเอาไปลองเอาไปปรับใช้แล้วก็ถ้าสนใจกลิ่นไหนยังไงก็สามารถเขาเรียกว่าอะไรผมก็มีร้านแล้วผมก็แบ่ง3กลิ่นนี้อยู่เนาะก็สามารถเข้าไปติดต่อเข้าไปสั่งซื้อใน Shopee ในช่องทาง Shopee หรือว่าเข้ามาสั่งซื้อตรง Facebook ของผมซึ่งผมก็ปักหมุดหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรปักหมุดไว้ตรง top comment ด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับลิงก์ Shopee ของผมหรือว่าลิงก์ Facebook ของผมอย่างเงี้ยก็จะปักหมุดไว้เรียบร้อยแล้วก็ยังไงก็เข้ามาสอบถามข้อมูลหรือว่าเข้ามาสอบถามเรื่องน้ำหอมกลิ่นนู้นกลิ่นนี้กลิ่นนั้นกันได้เลยนะครับนี่ก็เป็นการ first impression นะครับหยิบน้ำหอมมาพูดคุยกันทั้งหมด3กลิ่นเลยนะครับซึ่งเป็น3กลิ่นเน้นๆเป็น3กลิ่นน้ำหอมกลิ่นหนังจากบ้านอาหรับนั่นเองนะครับซึ่ง3กลิ่นนี้ก็เป็นกลิ่นที่ดีและผมก็ยังยืนยันคำเดิมว่าแนะนำให้ทุกคนได้ลองนะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับคุณเคยลองทั้ง3กลิ่นนี้ไหมครับหรือว่าเคยลองตัว original ของทั้ง3กลิ่นนี้นะครับรู้สึกยังไงบ้างก็มาคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมเองนะครับสุดท้ายนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับสิ่งสำคัญเลยนะครับก็คืออย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ